อืม
คราวนี้เราไปที่นักร้องมืออาชีพกันบ้างดีกว่าค่ะ
นี่อย่างพี่ตูนบอดี้สแลมนะครับ
ค่ะ
ซึ่งล่าสุดเนี่ยเขาไม่ได้มาส่งซิงเกิลอะไรนะ
อ้าวเหรอ
นะฮะแต่มาแย้มเรื่องวิวาห์
จะแต่งงานแล้วเหรอคะ
เพราะหวานใจก้อย รัชวินประกาศกับสื่อมวลชนว่าอีก สาม ปีอาจจะมีข่าวดีเรื่องงานวิวาห์แถมช่วงนี้ยังขยันซ้อมเลี้ยงหลานจนแฟนคลับแซวว่าพร้อมมีเบบีแล้ว ล่าสุดได้เจอตัวร็อกเกอร์มาเซอร์ตูน อาทิวราห์ก็บอกว่าไม่รู้สึกกดดันอะไร เพราะความรักกว่า เจ็ด ปีก็ราบรื่นดี แต่ยอมรับว่าอายุที่เพิ่มขึ้นทุกปีทำให้คิดเรื่องชีวิตคู่และเรื่องลูกอย่างจริงจังมากขึ้นค่ะ
กดดันผ่านสื่อใช่ไหมครับ <chuckles> ก็ ก็ไม่รู้ว่าอาจจะเร็วหรือเร็วหรือเร็วกว่า สาม หรือช้ากว่า สาม ก็ได้ แต่ก็ไม่รู้เหมือนกัน ก็อยากมีครอบครัว อยากมีตัวน้อย อยากมีอะไรเงี้ย เราก็อยากขยับฐานะของ คือตอนนี้ในความเป็น ในความเป็นคนอะเนาะ เราก็เป็นลูกของพ่อแม่อย่างเดียวเนาะ ก็ผมว่าความใฝ่ฝันของใครหลาย ๆ คนก็อยากขยับเป็นพ่อแม่ของใครบ้างอะไรเงี้ย มันอาจจะทำให้เราโตขึ้นอย่างแท้จริงก็ได้
ชัดเจนว่ายังไงยังไงก็แต่งกับคนนี้แน่นอน คงอีกไม่นานเกินรอ คงจะได้ฟังข่าวดีจากทั้งคู่แน่ๆค่ะ